ใครๆอาจจะไม่เชื่อนะครับผมว่าการพูดของคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะสั่นสะเทือนถึงวงการเศรษฐกิจโลกเลยก็ว่าได้นะครับผม สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ มากๆเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยมีการประกาศนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม แล้วสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเกิด panic กันไปแล้วก็ได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้วางแผนไว้ก่อนที่จะเปิด position หรือว่าเข้าซื้ออะไรพวกนี้นะครับผมก็ควรที่จะวางแผนไว้ดีๆก่อนนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค สถานการณ์ในวันนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเรามองเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยอ่ะโอเคเรามาดู time frame day กันก่อนดีกว่านะครับผมที่ผมแปะไปเมื่อคืนนะครับผมอย่างอ่าที่ใน Discord ด้วยแล้วก็ในช่อง YouTube ด้วยนะครับผมก็จะเห็นอ่าเจ้าตัว Bitcoin เนี่ยมันมีการลากขึ้นลากลงใช่ป่ะเมื่อคืนเนี่ยอันนี้คือเส้นประกาศเส้นประกาศไปเมื่อสักครู่เอ่อเมื่อเมื่อตอนเย็นเนี่ยเมื่อวานสามทุ่มประมาณนั้นนะครับผมแล้วทีเนี้ยมันลงมาเนี่ยเอาคอยเละหมดทุกตัวเลยนะครับผมแล้วทีเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือการชนแนวต้านสำคัญนะครับผมสี่ ห้าเนี่ยสองรอบด้วยกันนะครับผมรอบแรกเนี่ยจะเป็นในวันที่แปดนะครับผมส่วนในรอบที่สองเนี่ยก็คือเมื่อวานก็คือในวันที่สิบนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะครับผมก็คือว่าการที่มันจะหลุดแนวนี้แต่ว่าไอโซนนี้นะผมคือโซนแนวรับสำคัญโซนหนึ่งนั่นเองนะฮะผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าเกิดว่ามันยังไม่หลุดโซนแนวนี้นะผมก็ยังสบายใจได้ตรงนี้ชนหนึ่งรอบชนสองรอบแล้วถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะผมคราวนี้รอบที่สามเนี่ยมันต้องมาเจอกันนะครับถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นนะเออแล้วโซนแนวเนี้ยมันคือโซนแนวรับสำคัญด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยห้ามหลุดเด็ดขาดเลยนะครับผมมาดู time frame หนึ่ง day นะครับผมหนึ่ง day เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอ่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบเนี่ยมันรับอยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับผมถ้าเกิดว่ามันยังไม่หลุดโซนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะผมในวันนี้ถ้าไม่หลุดมันก็คือแปลว่ามันเป็นการย่อที่สวยงามมากนะครับผมแล้วสิ่งสำคัญเลยนะครับผมตอนนี้ในระบบ trend following นะครับผมมันก็ยังตัดกันอยู่ใช่ไหมเออยังไม่มีอะไรที่แบบมันเปลี่ยนแปลงแนวโน้มอะไรเลยนะครับผมยัง อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็ยังค่อยๆไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมใน time frame day แล้ว volume เนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับผมตอนที่มันเทขายเมื่อวานนะอืมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะครับผม volume แต่ว่า Stoch อาร์ เอส ไอ นะครับผมมันก็อยู่ในโซนของ overbought ไปเรียบร้อยนะผมก็คือ overbuy อ่ะนั่นแหละคนคนซื้อเยอะเกินไปนะผมตรงนี้มันจะต้องย้อยลงมานิดหน่อยนะหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่ามันจะดันขึ้นไปนะผมมันก็จะดันสุดขึ้นไปข้างบนตลอดเลยนะก็ไม่มีอะไรมากนะผมวันนี้น่าจะถ้าไม่เลยตรงนี้ไปนะผมก็จะมีการฟื้นตัว เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ดันขึ้นไปใช่แบบมันก็จะขึ้นแบบ smooth smooth รอดูข่าวกันต่อไปนะครับผมว่าข่าวเนี่ยมันจะออกมาเป็นหัวเป็นก้อยนะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราประกาศกัน ซี พี ไอ ใช่ไหมมันคือการที่ว่าเงินเฟ้อเท่าไหร่ต่อปีถูกไหมวิธีการสู้กับเงินเฟ้อคือการที่ว่าเอาเงิน fiat เนี่ยไปซื้อเจ้าตัวทรัพย์สินหลายๆตัวนะครับผมที่มันสามารถสู้เงินเฟ้อได้ถูกไหมแล้วมันจะมีเหตุผลอะไรที่เราเนี่ยจะขายของไอ้พวกนี้ออกไปนะครับผมแล้วก็ไปถึงเงิน fiat อะถูกป่ะจริงๆอ่ะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันมีน่าจะมีสามข่าวด้วยกันนะครับผมก็มาตีสองปุ๊บมาทุบทุบทุบอ่ะประมาณเนี้ยแต่ผมมองว่านะมันมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะผมเพราะว่าเจ้าเจ้าสิบสอง ยี่สิบหกเนี่ยมันยังตัดขึ้นอยู่อ่าดูช่วงเมื่อก่อนเลยนะผมก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยมันตัดกันเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเห็นป่ะพอมันตัดกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันตัดกันตรงนี้นะผมแต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันพุ่งแบบยาวมากเลยนะผมซึ่งการพุ่งยาวมากเนี่ยมันก็ลงมาย่ออ่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ถูกไหมพอมันขึ้นมา อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ปุ๊บแล้วมันก็จะเด้งต่อซึ่งแปลว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้นะผมมันลงมาปุ๊บเด้งเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มันก็อาจจะพุ่งต่อจริงๆก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้อนุมานเนาะโอเคเรามาดู dominant กันนะผม dominant เนี่ยก็ยังเป็น Bitcoin season อยู่นะครับผมเอ่อเราก็ทำการชี้ไปนะผมว่ามันจะชนเส้นนี้ก่อนนะซึ่งตอนนี้มันยังไม่ชนนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีเงินเข้า Bitcoin ไปเรื่อยๆนะผมหรือไม่ก็เป็นการที่ว่าขาย Bitcoin แล้วก็ขายทุกตัวไปเลยนะครับผม Bitcoin Dominant เนี่ยมันก็จะส่งที่ด้วยประมาณนั้นนะครับก็ต้องระวังไว้หน่อยนิดนึงโอเคเรามาดู Total สามนะผม Total สามนี่คือจุดที่เป็น altcoin นั่นเองนะผมถ้าดู time frame สี่ชั่วโมงนะผมตรงนี้อ่าอันนี้มันพังนิดหน่อยอ่าโอเคตอนแรกเนี่ยผมชี้ไว้ตรงนี้นั่นเองนะผมก็คือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แต่ว่าทีเนี้ยมันหลุดมาเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นิดหน่อยนะผมก็ลงมาช่วงประมาณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ผมก็มองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็ยังไม่ได้มีอะไรแบบเขาเรียกว่า panic sell อ่ะเอาจริงอ่ะเส้นเนี้ย สอง สาม เส้นเนี้ยผมมันเกิดการ panic มากกว่าใช่ป่ะเออผมก็คิดว่ามันไม่น่ามีอะไรนะผมไม่น่าจะหลุดช่วงประมาณสักเจ็ดสามเก้าไตเลียนอ่ะ billion นะครับผมก็คือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เดี๋ยวรอให้มันเนี่ยชนกันก่อนนะครับผมอาจจะมีการพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ได้นะเอาเป็นว่านะครับผมตอนนี้ผมก็ยังมองว่ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะเพราะว่าเส้นลงมาเส้นเดียว สองสาม เส้นเนี่ยมันยังไม่ถือว่าเป็นขาลงนะครับผมใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคป่ะถ้าใครใจร้อนนะผมไปเซเว่นแล้วก็ซื้อแกนเน่มานี่มีทั้งแบบแท่งแล้วก็แบบคุกกี้แต่เน้นย้ำเลยนะผมว่าคุกกี้เนี่ยอร่อยอร่อยจริงๆนะผมสามารถกินกับกาแฟได้สบายเอาล่ะต่อมาเรามาดูเอาคอยกันบ้างนะผมเอาคอยที่เราจะดูกันเนี่ยตอนนี้ก็คือ eth กันนั่นเองนะผม eth เนี่ยก็เป็น top ตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับคริปโตเคอเรนซีนั่นเองเมื่อวานเนี่ยก็มีการลากลงมาเหมือนเหมือนกันเลยนะผมแต่ว่าแนวของเจ้าประมาณ สามพัน ดอลเนี่ยเอาอยู่นะผมมาจูบแบบจูบแบบสนิทเลยนะแบบจูบแบบนี้เลยเออสวยสวยมากสวยจริงๆนะผมแล้วก็ เป็นเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งคู่เลยนะผมที่มารับนะทั้ง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ สองร้อย อ่าหมายความว่าค่าเฉลี่ยของราคาคนเนี่ยคิดอยู่นะผมว่าเอ้ย สามพัน เนี่ยเป็นราคาที่ดีที่สุดณช่วงเวลานี้นั่นเองนะผมช่วงอ่าถูกสุดกลางๆอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ตกรถนะครับผมประมาณนั้นนะเนาะถ้าถามว่าตอนนี้มันมีแนวต้านสำคัญอะไรนะผมก็คือช่วงประมาณ สามสองเจ็ดสี่ นะครับผมมันจะต้องขยับไปชนอีกหนึ่งรอบนะครับผมตอนนี้ก็คือมันเป็นการ sideway พักฐานนั่นเองนะครับผมถ้ามันจะขึ้นถ้ามันจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะต้องเอามาชนตรงนี้แล้วก็อะไรแถวๆนี้ก่อนนะครับผมส่วน บี เอ็น บี เนี่ยก็ยังเป็นการ sideway นะครับผม sideway สวยมากนะครับผมเดี๋ยวผมขอกรอบตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ตรงนี้ก็คือว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยมันยังกดอยู่กดหัวอยู่นะครับผมแต่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยมันรับอยู่พอดีเป๊ะเลยนะผมก็ช่วงประมาณ สี่ร้อยเจ็ดถึงสี่ร้อยยี่สิบแปด เนี่ยก็ยังมีการ sideway อยู่ตรงนี้อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยไม่ทำตัวเกเรหรืออะไรอย่างเมื่อคืนนะผมก็น่าจะทะยานฟ้าได้แล้วนะครับผมสำหรับ บี เอ็น บี Solana นะผมก็มีเล็ก neckline อยู่นะผมไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยที่ผมชี้ไปนะผมคือโซนเนี้ยเขาเรียกว่าโซนแนวรับสำคัญนะผมซึ่งถ้าเกิดว่ามันยังไม่หลุดโซนแนวนี้นะผมก็ยังไม่มีอะไรน่ากังวลเท่าไหร่นะผมสำหรับ Solana แต่อาจจะแบบยังไงอ่ะเขาเรียกว่าเอ่อยก low ยก low ตรงนี้อาจจะเป็นการยก low ของมันก็ได้นะครับผมโอเคต่อไปเป็น Luna นะครับผม Luna เองนี่ก็อืมเกเรเหมือนกันนะถ้าดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าการเกเรของมันนะผมมันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะมันโผล่ไปเหนือเส้นแล้วนะผมแต่ว่าทีเนี้ยมันกลับมาลงมาเข้าเส้นเนี่ยเออผมมองว่านะถ้าเกิดว่ามันหลุดโซนเนี้ยโซนที่เป็นแนวสำคัญตรงนี้นะผมอ่าตรงนี้หลุดโซนแนวตรงนี้นะผมก็เจอกันที่ช่วงประมาณสี่สิบสี่ดอลได้นะครับผมประมาณนั้นนะเนาะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าโซนนี้อ่ะผมให้โซนนี้เลยละกันนะครับผมอ่าโซนกว้างหน่อยถ้าเกิดว่ามันหลุดโซนนี้มานะครับผมอาจจะเป็นการแบบเขาเรียกไงอ่ะ double bottom ก็ได้นะครับผมอ่า double bottom คืออะไรคือลงมาขึ้นลงอ่ะเป็นรูป W แล้วก็ขึ้นต่ออ่ะประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับ DOT นะครับผม DOT เนี่ยผมตอนแรกมองว่าเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปแล้วถูกไหมอ่ะโอเคเรามาดูแนวเส้นกันก่อนดีกว่านะผมแนวเส้นตรงนี้อ่ะผมลืมตีตรงนี้ไปเลยนะครับผมอันนี้เส้นที่หนึ่งเส้นที่หนึ่ง อ่ะก็จะเป็นแนวนี้ใช่ไหมและเส้นที่สองก็จะเป็นแนวนี้อ่าก็คือเหมือน expanding นะครับผมมันเป็นแนวเขาเรียกว่าไงอ่ะมันค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงนะครับผมแล้วทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือการชนชนชนเรียบร้อยใช่ไหมไอ้นี่ก็ชนอีกหนึ่งรอบถามว่ามันจะลงไปต่อหรือเปล่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะทะยานฟ้านะผมก็คือเบรกออกใช่ไหมเบรกออกตรงนี้เส้นนี้แต่ปรากฏว่านะครับผม อ่าโซนโซนสำคัญตรงนี้นะผมมันไม่สามารถเบรกออกไปได้นะผมก็เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันก็ลากลงมาด้วยนั่นเองก็กลายเป็นว่าขึ้นไปเสร็จปุ๊บผมหัวมานิดนึง แล้วก็ร่วงต่อเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยก็ยังกดหัวอยู่นะครับผมก็เจอเจอเป็นไอ้นี่เลย Head and Shoulder ตรงนี้นะครับผมนี่เรียบร้อยอ่ะถ้าสมมุติว่าเราวัดกันดูนะผม ถ้ามันลงมาจริงๆเนี่ยมันจะต้องลงไปถึง สิบเก้า ดอลนั่นเองนะผม สิบเก้า ดอลเนี่ยแล้วรับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน รับไม่ได้หรือยังไงนะครับผม แต่เอาเป็นว่านะ ตรงนี้มันมันมี neckline อยู่ตรงนี้นะผมอ่า neckline เราจะเขียนตรงนี้เลยอ่า neckline ถ้าเกิดว่ามันหลุดไปนะผมก็เสร็จอ่ากลายเป็นว่า head and shoulder ตรงนี้ทำงานแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดนะครับผมก็ยังสบายสบายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะมันหลุดมาใช่ป่ะต้องกลับมา test ตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามันกลับมาไม่ได้นะผมมันจะลงมาตรงนี้ก่อน สิบเก้า ดอลฟันธง <laughs> เอาล่ะมาดู AVAX กันดีกว่านะผม AVAX นี่ก็คือโอ้โหทะยานฟ้ามากเลยทีเดียวนะครับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยช่วงนี้ใช่ไหมมันคือการแบบอ่ะพุ่งเส้นขึ้นไปอย่างต่อเนื่องขึ้นมาแบบ channel นะครับผมก็ต้องระวังไว้ด้วยนะผมถ้าเกิดว่ามันหลุดเส้นนี้มาเมื่อไหร่ นะหลุดเส้นนี้อ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนซึ่งแนวต้านเนี่ยตอนตอนนี้คือมันมีแนวรับใช่ป่ะพุ่งคึบ test ลงมา test อีกหนึ่งรอบนะผมก็คือ แปดสิบแปด ดอลซึ่ง แปดสิบแปด ดอลตอนนี้นะผมมันก็เขาเรียกว่ามันสวนตลาด ถ้าเกิดว่ามันชนช่วงประมาณสัก หนึ่งร้อย ดอลอย่างเงี้ยเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะมีการแบบพักกันบ้างแล้วนะผมเพราะว่าอ่ามันเป็นโซนที่ว่าแนวสำคัญแนวหนึ่งนะผมเพราะว่ามันมีการย่ำราคาย่ำราคาบ่อยมากนะซึ่งร้อยดอลเนี่ยอาจจะมีให้เห็นนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ลงมานั่นเอง แต่อย่างไรก็ดีนะผมตัวนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าดู time frame หนึ่ง day เนี่ยช่วงเนี้ยก็ยังเป็นขาขึ้นใช่ไหมแต่ว่าต้องรออ่ะไม่สิ ตอนนี้คือ อี เอ็ม เอ สิบสอง ตัดกับ ยี่สิบหก เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นระบบ trend following ที่ ซี ดี ซี Action Zone ใช้ด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผมต่อมาเป็น Rose นี่หนักกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับผมอ่ะโอเค สิ่งที่ผมมองนะครับผมตอนแรกเนี่ยเปิด time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันมีการทำการเลือกทางเกิดขึ้นนะผมแล้วผมได้จิ้มไปนะผมเป็นการ setup นั่นเอง setup เนี่ยซื้ออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามหกสี่ ใช่ไหมแล้ว cut loss อยู่ที่ประมาณ สาม ศูนย์จุดสามห้าสี่นะครับผมก็ลงมาประมาณสักเท่าไหร่ สองกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ risk reward อยู่ที่ประมาณสัก หกจุดเจ็ด นั่นเองนะผมก็คุ้มอยู่นะครับผมเพราะว่ามันมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ ศู ศูนย์จุดสี่สาม นั่นเองนะผมแต่ว่าทีเนี้ยการลากลงมาของ Bitcoin เนี่ยมันก็ทำให้ไอ้ตัวนี้เป็นหมันนั่นเองนะผมโดน stop loss พอดีเป๊ะเลยนั่นเองอ่ะโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมก็คือว่ามันมี neckline ของมันอยู่ neckline คือเส้นนี้นั่นเองนะผมอ่าหลุดมานิดหน่อยแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับผมเนี่ยก็อันนี้น่ากังวลนิดนึงนะผมเพราะว่ามันมี head and shoulder ตรงนี้ถูกป่ะอ่าตรงนี้แสดงว่า head and shoulder ตรงนี้ทำงานเรียบร้อยไม่มีอะไรมากจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันควรจะเป็นแนวรับสำคัญนะผมแต่ว่าแนวรับสำคัญตรงนี้มันถูกแหกแล้วเรียบร้อยก็กลายเป็นว่า head and shoulder ทำงานแล้วเรามาวัดกันดูนะผมว่ามันจะลงไปถึงตรงไหนเต็มที่เลยเนี่ยจาก neckline เนี่ยก็ประมาณสักช่วงประมาณ ศูนย์จุดสาม ดอล ศูนย์จุดสามหนึ่ง ดอลนะครับผมลงมาอ่ะเอาแค่เต็มที่ก็พอแล้วผมแต่ว่าทีเนี้ย neckline ตรงเนี้ยมันมันต้องยืนให้ได้ก่อนอะถ้ามันยืนได้นะครับผมก็ยังสบายใจได้อยู่โอเคต่อไปเป็น SAND นะผม SAND นี่ก็ผมบอกว่ามันน่าจะ sideway ใช่ไหมเออการ sideway ตรงนี้นะผมก็ อี เอ็ม เอ สองร้อยรับอยู่อ่ามีการยก low ยก low ด้วยคือตัวนี้น่าจะแข็งกว่าชาวบ้านเหมือนกันนะเออเพราะว่ามันมีการโดนทุบราคาตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็การที่มันขึ้นขึ้นงี้อ่าอาจจะเป็นเขาเรียกว่า sideway แบบอ่า standard ที่เป็น A B C อะไรเงี้ย A B C ไปเสร็จปุ๊บแล้วตรงเนี้ยอ่าเราจะต้องมาเจอกัน สี่จุดเจ็ดห้า อีกหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อ test ว่ามันจะขึ้นต่อหรือเปล่านะครับผมแต่ผมมองว่านะเอ่อถ้า time frame day เนี่ยมันมันก็ตัดกันแล้วนะครับผมก็มีการ confirm สัญญาณซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอาจจะตัดขึ้นหลอกก็ได้นะ เอออันนี้ก็แปลกๆอยู่นะครับผมเพราะว่า Bitcoin เองเนี่ยมันก็ลากลงมาบ่อยๆวันนี้อาจจะมีการแบบฟื้นตัวบ้างเล็กน้อยนะครับผมถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยก็ไม่มีข่าวอะไรต่อไปเป็นกาล่านะผมกาล่าเนี่ยก็มีลงมา ศูนย์จุดสาม เรียบร้อยนะผมจากการลากของ Bitcoin มานะแต่จริงๆเนี่ยมันมีสัญญาณซื้อเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ อี เอ็ม เอ สิบสอง ยี่สิบหกนะตัดกันขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันจะต้องมีการพักฐานเกิดขึ้นนะผมซึ่งแนวต้านสำคัญตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า ถึง ศูนย์จุดสามหก อะไรเงี้ยอ่ะแถวๆเนี้ยเออแต่ผมมองว่านะมันน่าจะย่อไปถึง ศูนย์จุดสองเก้า นะครับผม ศูนย์จุดสองเก้า ถึง ศูนย์จุดสาม น่าจะเป็นแนวที่แบบมันลึกสุดแล้วนะครับผมเพราะว่าเจ้า อาร์ เอส ไอ เนี่ยตอนนี้มันยังไม่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาแล้วก็ประกอบกับไอ้เจ้าตัว volume นะครับผมมันก็มีค่าเฉลี่ยน้อยลงเรื่อยๆก็รอดูนะครับผมว่ามันจะลงมาหรือเปล่าอันนี้คือราคามันสูงขึ้นก็จริงนะผมแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มที่จะทำงานลงมาเรียบร้อยแล้วมันก็อาจจะแบบขึ้นมาลงขึ้นลงเสร็จปุ๊บลงมา test ตรงนี้อ่ะ อี เอ็ม เอ สองร้อย อาจจะกลับมาลงมารับก่อนก็ได้นะครับผมเนี่ยก็ต้องรอให้ดู อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยมันลงมาเมื่อไหร่นั่นเองนะครับผมอ่ะผมมองว่าลึกสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองแปด ถึง สอง ศูนย์จุดสองเก้า เนี่ยผมเดี๋ยวตีเส้นนี้ก่อนแล้วกันอ่าตีเส้นแนวรับจะอยู่ช่วงประมาณตรงนี้ถึงตรง ตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดีตรงตรงนี้ละกัน ตรงนี้ตรงนี้อ่ะโอเค จิ้มไปอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นโซนแนวรับสำคัญอีกหนึ่งแนวนะครับผมโอเควันนี้มีดาด้วยนะครับผมดาเนี่ยก็เกิดการที่ว่าเขาเรียกว่ากระชากขึ้นกระชากลงคือแบบเมื่อคืนอ่ะอันนี้คือเส้นเมื่อคืนเลยนะครับผมเส้นเมื่อคืนเลยเนี่ยลงมานิดเดียวเลยนะครับผมลงมาเนี่ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยเออไม่มีอะไรมากนะผมก็ลงมาประมาณหนึ่งดอลแล้วก็เด้งขึ้นไป หนึ่งจุดสาม ดอลคือแบบก็ยัง โอเคอยู่อะเนาะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แนวต้านสำคัญก็ยังอยู่ที่เดิมก็ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะยังไม่สามารถโผล่ไปพ้นน้ำได้นั่นเองนะผมก็มีการเปลี่ยนเทรนมาตั้งแต่ time frame day แล้วนะผม time frame day เนี่ยมันเตรียมที่จะตัดกันเรียบร้อยนะผม สิบสอง ยี่สิบหก เนี่ยก็ต้องรออีกนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้ก็อาจจะมีการ sideway แค่นี้แล้วก็พุ่งขึ้นต่อโอเคมานานี่โอ้โหยับเลยดีทีเดียวนะผมเหมือนเขาเรียกว่าไงเหมือนกาล่าเลยเองนะผมก็คือขึ้นไปแบบยับยับเลยทีเดียวนะผมคือดูถ้าเกิดว่า price rate ถ้าเกิดว่าใครขึ้นมาจาก หนึ่งจุดเจ็ด นะผมขึ้นมาโอ้โหร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วทีเนี้ยมันจะต้องลงมา correction นะในโซนนี้นะผมก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรับได้รับอยู่นะครับผมช่วงประมาณสู่อ่าสามดอลนะผมเป็นโซนที่สำคัญมากเลยนะผมอย่าให้มันหลุดตรงโซนนี้เด็ดขาดนะผมถ้าเกิดหลุดโซนนี้เนี่ยความน่าเชื่อถือของมันเนี่ยจะต่ำลงทันทีแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นโซนเขาเรียกว่าโซนแนวรับที่ดีตัวหนึ่งเลยนะผมแล้วก็โซนแนวต้านเนี่ยก็จะอยู่ที่ช่วงประมาณ ห้าจุดสี่ ดอลนั่นเองสามดอลเนี่ยถ้าเกิดรับอยู่ตรงนี้ก็น่าจะ sideway แถวนี้ก่อนอีกหนึ่งรอบแล้วก็ขึ้นต่ออ่ามันต้องมีการพักฐานอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าไอเนี่ยมันขึ้นมาเยอะเกินไปประมาณนั้นโอเค วาย จี จี นะครับผมก็ตอนนี้ลงมาแนวรับสำคัญหนึ่งแนวนะครับผมอ่าแนวนี้เลยอ่าโอเคลากขึ้นมาออกมาก็ยังอยู่ในโซนที่เขาเรียกว่าไงอยู่โซนสำคัญนะผมอยู่ที่ สามจุดสาม ถึง สามจุดสี่ ดอลถ้าเกิดว่ามันไม่เลยบริเวณนี้นะผมก็อาจจะมีการแบบ sideway ขึ้นต่อไปนะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนี้ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง ถึงประมาณ สามจุดเก้า นั่นเองนะผมก็ยังมีการ sideway กันต่อไปตรงนี้อาจจะเป็นแบบ หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ยเออ standard correction อะไรก็ว่าไปแถวนี้โอเค อี เอ็น เจ นะผมเรายังไม่ได้ดูมานานมากเลยนะผมซึ่ง อี เอ็น เจ เนี่ยราคาเนี่ยมันก็ถูกดันขึ้นไปอย่างบ้าคลั่งเลยพอสมควรนะผมก็ขึ้นมาประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะผมซึ่งการขึ้นเนี่ยมันก็ยังไม่อะไรมากเลยนะผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมก็คือ rising wedge เรียบร้อยเบรกเส้นตรงนี้มาแล้วก็มีการ test ฐานเกิดขึ้นนะครับผมหนึ่งรอบแล้วขึ้นไปชนแนวต้านแนวต้านตรงนี้นะผม สองจุดหนึ่งเก้า เนี่ยเป็นโซนแนวต้านสำคัญมากเลยนะผมเพราะว่าโซนที่เนี้ยมันมีทั้ง อี เอ็ม เอ สองร้อย กับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน Time Frame Day เนี่ย ขวางหัวพอดีเป๊ะเลยนะผมแล้วยังมีแนวต้านสำคัญที่มันมีการย่ำตรงราคาตรงนี้เกิดขึ้นด้วย คือมันโคตรซุปเปอร์แข็งเลยทีเดียวนะครับผมดังนั้นเนี่ยไอการที่เกิดเส้นแดงๆตรงเส้นนี้มานะผมก็ไม่แปลกใจอะไร แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเส้นแนวรับเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง หนึ่งจุดแปดห้า นั่นเองนะครับผม โอเค ถ้ามันย่อตรงนี้มานะครับผมมันก็ต้องมาประมาณนี้ก่อนอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ถือ เอ เอ็น เจ อ่ะต่อไปเป็นโคคอสนะครับผมโคคอสตอนแรกเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเลือกทางขึ้นนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย อ่าสามเหลี่ยมนี้นะผมก็กลายเป็นเลือกทางลงเรียบร้อย ก็กลายเป็นว่าเออ เศร้าใจจังนะครับผม <laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะผมก็อาจจะเป็นการที่ว่า sideway แถวๆนี้แล้วก็ค่อยถูกบีบลงไปแล้วก็นิ่งราคาก็จะนิ่งอะไรอย่างนี้นะผมก็เป็นไปได้นะครับผมรอดูกันต่อไป อันนี้คือผมมองว่าแนวรับตอนนี้นะผมมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ใช่ป่ะ หนึ่งจุดสี่ เอามาจากไหนเอามาจากตรงนี้นั่นเองนะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอทำกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก่อนนะผมอ่ะ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็เออมันค่อนข้างที่จะแคบอยู่นิดนึงถ้าเกิดว่าเราเอาไส้ไปด้วยนะผมเราก็จะอยู่ว่าแนวตรงตรงน่าจะตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดแนวนี้นะครับผมก็ยังถือว่าเป็นขาขึ้นอยู่เนาะ อี เอ็ม เอ สิบสอง ยี่สิบหก ของ Time Frame สี่ชั่วโมงจะตัดลงอีกแล้วยังไม่น่าจะตัดขึ้นใน Time Frame Day เลยเนี่ยเห็นป่ะเอออาจจะมีการพักฐานก่อนก็ได้นะครับผมโอเค Matic นะครับผมก็เสียทรงนิดหน่อยนะเสียทรงคือตอนแรกเนี่ยมันพยายามที่จะขึ้นไปจากเส้นนี้นะผมอาจเจอลากลงมากลับมาช่วงประมาณ หนึ่งจุดแปดสาม คือแบบถ้าเกิดว่าไม่หลุด หนึ่งจุดแปดสาม เนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากโอเคต่อมาเรามาดู ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ดีกว่านะครับผม ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยก็เออเขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่ขึ้นตามชาวบ้านเขาเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราดูแท่งกันดีๆนะผมมันนี่เลยเส้นนี้อ่ะโอเคเรามาดูกันว่าเส้นเนี้ยมันจะพ้นหรือเปล่านะผมถ้าเกิดว่าเบรกเส้นนี้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเปลี่ยนเทรนแน่นอนนะครับผมอันนี้ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับผมถามว่าเทรนขาขึ้นนี่ระยะสั้นขึ้นได้ไหมมันก็มันก็ได้อะเนาะเออแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเทรนตรงนี้นะผมมันยังไม่แหกขึ้นไปนะผมก็ยังมีสิทธิ์ที่จะลงต่อนั่นเองแต่ว่าทีเนี้ยตอนนี้มันมีโซนแนวรับสำคัญอยู่นะครับผมนั่นก็คือโซนที่ช่วงประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดสี่ห้า ช่วงมันเนี้ยสี่แปด สี่ห้า ตรงนี้นะผมถ้าเกิดว่ามันยังไม่หลุดกรอบตรงนี้นะผมก็ยังสามารถรับได้อยู่สบายๆยังทำตัวแบบโอเคอ่ะเอออันนี้คือโซนแนวรับสำคัญนะครับผมถ้าเกิดว่ามันหลุดลงไปเนี่ยก็อาจจะไปเจอที่สองดอลอีกหนึ่งรอบนะผมแต่ว่าผมมองว่านะตอนเนี้ยมันน่าจะมีการยกโลเกิดขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยมันจะต้องรอ confirm อะไรหลายๆอย่างก่อนนะครับผมรอให้มันแบบสบายใจก่อนคือให้มันเบรกอย่างน้อยเบรกเส้นตรงนี้ให้ได้ก่อนนะผมก็แล้วมายืนอยู่ได้นะก็ความเพื่อความสบายใจนะครับผมโอเคตัวสุดท้ายนะผมที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือ theta นั่นเองนะผมซึ่ง theta เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ เหมือนวงการบันเทิงนะครับผมแต่ว่าไปทำ เอ็น เอฟ ที เฉยเลยคือแบบฮัลโหลทำเรื่องของตัวเองให้เสร็จก่อนสิอ๋อโอเคมาก็มีการเล่นข่าวเล็กน้อยนะผมก็มีการเขาเรียกว่าไงอะมีแรงซื้ออย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับผมวันหนึ่งก็พุ่งขึ้นมาสวนกระแสเลยทีเดียวนะเมื่อวานเนี่ยคือแบบมันมีแต่ทุกคนลงนะผมไอ้นี่ขึ้นอยู่คนเดียวนะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ขึ้นพร้อม volume ด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรสัญญาณที่ดีสำหรับ จีต้านะครับผมโอเคถ้าเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันมีการไต่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมมีการพักฐานตรงนี้ อ่าอันนี้คือไม่มีข่าวอะไรนะครับผมมันก็ทำการแบบพักฟื้นตัวนะแล้วก็ค่อยๆไหลๆไปเสร็จแล้วทีนี้มันเจออ่าผ่านแนวต้านขึ้นไปนะผมก็ขึ้นไปเจอ อี เอ็ม เอ สองร้อยใช่ไหมพอ อี เอ็ม เอ สองร้อย ชนสามรอบปุ๊บใช่ป่ะแล้วมันก็พุ่งต่อตอนนี้คือมันจะต้องยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ อ่าสองร้อยให้ได้ก่อนนะครับผมแล้ว อี เอ็ม เอ ห้าสิบเนี่ยก็ขึ้นไปรับด้วย ถ้าถามว่าหนึ่งวันนี้ เกิดอะไรขึ้นเส้นต่อไปก็จะเกิดสัญญาณตัดกันของ สิบสอง ยี่สิบหก เรียบร้อยนะผมก็ Action Zone ก็จะเริ่มเขียวในบริเวณเส้นต่อไปหรือในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผม เอาล่ะก็จบกันไปนะครับผมสำหรับในวันนี้ก็อาจจะมีเขียวๆแดงๆกันบ้างนะครับผมคือ หลายๆคนเนี่ยอาจจะ panic กัน <laughs> นะครับผมใครมี stop loss ใครวางแผนอะไรไว้นะผมก็ยังสามารถใช้แผนของตัวเองได้นะผมถ้าเกิดว่ามันผิดทางปุ๊บใช่ป่ะเราก็ต้องมีแผน cut ว่าตรงไหนเราถึงจะ cut นะครับผมตั้งไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมก็คือแล้วอย่าเปลี่ยนแผนถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแผนเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราเทรดตามอารมณ์นั่นเองเราอย่าใช้อารมณ์ในการเทรดนั่นเองนะครับผมก็ระวังระวังไว้เรื่องสำหรับในการว่า panic sell panic buy อะไรเงี้ยระวังไว้โอเคก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมเพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะผมแต่ถ้าว่าใครอยากจะเป็น Membership นะผมก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะผมผมก็จะมี Discord สำหรับในโซนสมาชิกด้วยนั่นเองนะผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้สมัคร Membership นะผมก็จะมีห้องคุยรวมกันนั่นเองบางทีเนี่ยผมอาจจะขึ้นไปพูดนะครับผมเมื่อมีอะไรแบบอยากจะพูดอยากจะอะไรนะผมหรือมาแชร์ประสบการณ์ในวันนั้นนั่นเองนะผมก็สามารถเข้าไปจอย Discord ได้นะผมตอนนี้คือสมาชิกของผมมี หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วก็ในช่องเนี้ยยังขาดหลายๆคนอีกเยอะเลยนะครับผมอ่ะมาเจอกันใน Discord ผมได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์แรกเดี๋ยวผมแปะไว้ให้โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับขอให้ทุกคนได้กำไรนะครับทุกคนจุ๊บๆหมวก